ท้อนลงน้ำเงาพระอาทิตย์สะท้อนลงน้ำสวยมาก มีต้นกล้วยกับดวงอาทิตย์นี่ในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยบรรยากาศช่วงนี้ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว แต่ความใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ รุ่นต่อๆไปประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทุกคน นี่เลย หันมาดูทางนี้ นา ท้องนา น้ำเยอะมากนะเพื่อนๆ เข้าไปในร่างกายอย่างเต็มที่ นะคะปอดเราจะได้แข็งแรงหายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ มุมนี้สวยมากเพื่อนๆ ดวงอาทิตย์นี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน ออกไปข้างนอกก็เจอควันพิษเนาะ แต่ทำไงได้มันก็ต้องจำเป็น อย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆ ชีวิตจะทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยจ้า เข้าไปในร่างกายอย่างเต็มที่ นะคะ ปอดเราจะได้แข็งแรงหายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ มุมนี้สวยมากเพื่อนๆ ดวงอาทิตย์นี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน ออกไปข้างนอกก็เจอควันพิษเนาะ แต่ทำไงได้มันก็ต้องจำเป็นเยอะอยู่นะทุกคน น้ำเยอะมาก น้ำดี แสงแดดดี นะคะ พืชผักก็เจริญเติบโตได้ดี ต้นนี้เขาเริ่มแตกยอดให้เรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าวันนี้อากาศสดใสมากๆ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วนะคะปะเมื่ออากาศดีอย่างนี้ เราไปเดินออก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าวันนี้อากาศสดใสมากๆ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วนะคะปะเมื่ออากาศดีอย่างนี้ เราไปเดินออกนี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน ออกไปข้างนอกก็เจอควันพิษเนาะ แต่ทำไงได้มันก็ต้องจำเป็นท้อนลงน้ำเงาพระอาทิตย์สะท้อนลงน้ำสวยมาก มีต้นกล้วยกับดวงอาทิตย์นี่ในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยบรรยากาศช่วงนี้ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว แต่ความเข้าไปในร่างกายอย่างเต็มที่ นะคะ ปอดเราจะได้แข็งแรงหายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ มุมนี้สวยมากเพื่อนๆ ดวงอาทิตย์ รุ่นต่อๆไปประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทุกคน นี่เลย หันมาดูทางนี้ นา ท้องนา น้ำเยอะมากนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ นี่แหละคือความสุข ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือนท้อนลงน้ำเงาพระอาทิตย์สะท้อนลงน้ำสวยมาก มีต้นกล้วยกับดวงอาทิตย์นี่ในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยบรรยากาศช่วงนี้ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว แต่ความเหมือนกันเนาะ สุขยังไงก็ทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆ ความสุขของเราเราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร และที่สำคัญห้ามไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาด รุ่นต่อๆไปประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทุกคน นี่เลย หันมาดูทางนี้ นา ท้องนา น้ำเยอะมากนะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ นาของเราปีนี้สวยจริงๆเลยค่ะ นี่เลยให้เพื่อนๆใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้ วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้ วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ดูจากคลิปวิดีโอของเรานี่แหละเนาะ สวยงามมากๆเพื่อนๆเอ้ยนี่ ตอนเช้าก็ตื่นมาพระอาทิตย์ก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกับจะหยิบได้นะชุ่มฉ่ำยังมีให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นาข้าวของเราก็งามงามเพื่อนๆ ขอให้ปีนี้ได้ผลผลิตเยอะๆกันแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้อย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆชีวิตจะทุกข์ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยจ้า เหมือนกันเนาะสุขยังไงก็ทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆความสุขของเราเราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร และที่สำคัญห้ามไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาดเป็น ออกไปทำมาหากิน แต่ยังไงก็ตามก็ส่ง นี่แหละส่งความงามให้เพื่อนๆได้ดู ไม่ได้มาเจอบรรยากาศจริงๆก็ขอให้เราแล้วนะคะนี่ต้นผักหวานอายุ1 ปีนะเพื่อนๆสวยงามมาก เดินไปก็หายใจลึกๆสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดนะทุกคน ช่วง ออกมาเดินออกกำลังกายรับวิตามินดี ล้วนๆจากธรรมชาติอย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆชีวิตจะทุกข์ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยจ้า ชุ่มฉ่ำยังมีให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นาข้าวของเราก็งามงามเพื่อนๆขอให้ปีนี้ได้ผลผลิตเยอะๆกันแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้สะท้อนลงน้ำเงาพระอาทิตย์สะท้อนลงน้ำสวยมาก มีต้นกล้วยกับดวงอาทิตย์นี่ในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยบรรยากาศช่วงนี้ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วแต่ความเราแล้วนะคะนี่ต้นผักหวานอายุ1 ปีนะเพื่อนๆสวยงามมาก เดินไปก็หายใจลึกๆสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดนะทุกคน ช่วงนี้ได้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ ความงามยามเช้าเดินเดินเดินเพื่อสุขภาพของเราจ้ะ ชอบออกกำลังกายใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้ วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ชุ่มฉ่ำยังมีให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นาข้าวของเราก็งามงามเพื่อนๆขอให้ปีนี้ได้ผลผลิตเยอะๆกันแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกเราไม่ต้องไปกระเสือกกระสนขนขวาย หามาเพื่อให้ได้เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่เดือดร้อน แต่เราไปทำเหมือนเขาเราเดือดร้อนเราแล้วนะคะนี่ต้นผักหวานอายุ1 ปีนะเพื่อนๆสวยงามมาก เดินไปก็หายใจลึกๆสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดนะทุกคน ช่วง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าวันนี้อากาศสดใสมากๆ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วนะคะปะเมื่ออากาศดีอย่างนี้ เราไปเดินออกกำลังกายกันเลย พร้อมกับดูบรรยากาศโดยรอบจากเพื่อนๆ นี่อย่างแรกเลยให้ดู นี่คือต้นแคต้นพี่เลี้ยงของผักหวานที่เราปลูกรุ่นแรกนะคะ โตใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ สวยงามมากๆ นาของเราปีนี้สวยจริงๆเลยค่ะ นี่เลยให้เพื่อนๆสะท้อนลงน้ำเงาพระอาทิตย์สะท้อนลงน้ำสวยมาก มีต้นกล้วยกับดวงอาทิตย์นี่ในน้ำนะคะ สวยมากๆเลยบรรยากาศช่วงนี้ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วแต่ความ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าวันนี้อากาศสดใสมากๆ ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วนะคะปะเมื่ออากาศดีอย่างนี้ เราไปเดินออกนี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน ออกไปข้างนอกก็เจอควันพิษเนาะ แต่ทำไงได้มันก็ต้องจำเป็นนี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติ สดชื่นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ไม่ต้องออกไปวุ่นวายที่ไหน ออกไปข้างนอกก็เจอควันพิษเนาะ แต่ทำไงได้มันก็ต้องจำเป็นแบบไหนก็ทำตามนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ บรรยากาศสวยมากๆ เดินต่อไปข้างหน้าเลยค่ะทุกคน พร้อมกับดูบรรยากาศโดยรอบ น้ำก็ยังเยอะเพื่อนๆ นี่แหละคือความสุข ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือนได้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ ความงามยามเช้า เดินเดินเดินเพื่อสุขภาพของเราจ้ะ ชอบออกกำลังกายอย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆ ชีวิตจะทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยจ้า เยอะอยู่นะทุกคน น้ำเยอะมาก น้ำดี แสงแดดดีนะคะ พืชผักก็เจริญเติบโตได้ดี ต้นนี้เขาเริ่มแตกยอดให้เราใช้สารเคมีนะทุกคน เราใช้วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้ งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ อย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆ ชีวิตจะทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยจ้า เอาแล้วนะคะ นี่ต้นผักหวานอายุ1 ปีนะเพื่อนๆ สวยงามมาก เดินไปก็หายใจลึกๆ สูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในปอดนะทุกคน ช่วงมันจะไม่มีกระทั่งความสุข มันจะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเลยนะคะ สุขในแบบของเรามีอะไรก็กินไปนะคะ มันจะไม่มีกระทั่งความสุข มันจะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเลยนะคะ สุขในแบบของเรามีอะไรก็กินไปนะคะ เข้าไปในร่างกายอย่างเต็มที่นะคะ ปอดเราจะได้แข็งแรงหายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ มุมนี้สวยมากเพื่อนๆ ดวงอาทิตย์ใช้สารเคมีนะทุกคนเราใช้วิถีธรรมชาติล้วนๆเลย โอ้งาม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 เพื่อนเอ้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่ ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนขนขวาย หามาเพื่อให้ได้เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาไม่เดือดร้อน แต่เราไปทำเหมือนเขาเราเดือดร้อนเหมือนกันเนาะสุขยังไงก็ทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆ ความสุขของเราเราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร และที่สำคัญห้ามไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาด มันจะไม่มีกระทั่งความสุข มันจะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเลยนะคะ สุขในแบบของเรามีอะไรก็กินไปนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละคือความสุข ความสุขของคนเราก็ไม่เหมือน อย่าทำเด็ดขาดนะเพื่อนๆ ชีวิตจะทุกข์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยจ้า ในยามเช้านะคะ ได้ดูบรรยากาศอันสวยงามอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะช่วงเช้านะ ช่วงเย็นก็งาม